สวัสดีครับเพื่อนๆ Thai Marine นะครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมจัดส่งเครื่องไปเชียงรายอีกหนึ่งเครื่องครับผม มีมูลนิธิหนึ่งนะครับมีมูลนิธิหนึ่งนะครับผมชื่อว่ามูลนิธิสว่างพะเยานะครับผมมูลนิธินี้เนี่ยน่าแนะนำเพื่อนๆมากเลยเพราะเขาไม่รับบริจาคเพื่อนๆเขาไม่รับบริจาคเงินเลยนะครับผมเงินโอนเข้าบัญชีนี่เขาไม่เอาเลยนะครับผมเขาซื้อของด้วยเงินตัวเองเป็นอีกหนึ่งสมาคมนะครับผมที่น่าแนะนำเพื่อนมากเลยนะครับผมมูลนิธิสว่างพะเยานะครับผมแนะนำเลยนะเครื่องนี้เป็นเครื่องที่2แล้วนะครับผมเครื่องแรก ซื้อผมไปก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับผมก็ ช่วยส่งให้ฟรีเครื่องนี้เอาไปช่วยคนเชียงรายตอนนี้ประธานอยู่ที่เชียงรายนะครับและรถขนส่งนะไม่รับแล้วนะผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยนิดๆหน่อยๆได้ก็ช่วยนะครับผมจ้างรถ ส่งด่วนให้ถึงเชียงรายเลยนะเพื่อนนะไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับถือว่าเป็นการช่วยกันนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะส่งเครื่อง15แรงม้า4จังหวะไปเชียงรายตอนนี้เลยด่วนๆนะมีเพื่อนๆที่ได้ใช้เครื่องด่วนตอนนี้นะขอเป็นตอนนี้นะครับผมจะพ่วงติดส่งไปให้เลยนะนี่ผมก็แถมน้ำมันออโตลูไปให้อีก2กระปุกนะครับพี่ขอให้พี่เอาเครื่องของผมนะครับไปช่วยคนได้เยอะๆนะครับพี่แล้วก็อนุโมทนาบุญกับมูลนิธิพี่ด้วยนะครับผมสุดยอดจริงๆครับไม่รับบริจาคเงินนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้แบบโซเชียลนะเพื่อนนะฝากไปติดตามเขาหน่อยอยากบริจาคของเงี้ยครับผมติดต่อได้เลยนะครับติดต่อที่ประธานมูลนิธิสว่างพะเยาได้เลยนะครับผม search ค้นหาในแอปฟ้าก็น่าจะเจอครับหรืออยากบริจาคของนะครับผมติดต่อผ่านผมก็ได้เดี๋ยวเอาเบอร์โทรประธานให้ตรงเลยนะครับผมมูลนิธินี้นะครับเดี๋ยวจะไปอยู่แถวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ถึงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเลยนะครับเพื่อนๆนะขอให้ เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับปฏิบัติหน้าที่โดยความปลอดภัยนะครับผมขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางทุกสายน้ำที่ไปช่วยคนนะครับพี่อนุโมทนาบุญด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ
闇雲に探してた世界幻。